สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วกับช่อง อ่า สกลคนเยอรมนี มื้อนี้มาแนะนำเสนอเมนูไข่เค็มสำหรับคนใดที่มักกินพวกข้าวต้มแหน่ แล้วก็เป็นผัดไข่เค็มแหน่ อ่า อาจจะไปใส่กับอาหารอื่นอื่นได้เนาะ เทคนิคง่ายง่ายสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศมัก อ่า อ่า ทำกินเอง หรือว่าบางคนก็สิบ่รู้ว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใด มื้อนี้สิมาเสนอวิธีการเฮ็ดง่ายแสนง่ายแล้วก็ง่ายที่สุดเลย โอเคจ้ะ เรามาลงมือทำแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ดูไปพร้อมกันว่ามีส่วนผสมหยังแหน่ วิธีขั้นตอนเฮ็ดแบบใดแหน่ โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ ไข่ใช้เป็นไข่ขาวเนาะ เป็นสีขาวแบบนี้ หรือว่าเรียกเป็นไข่ไข่ไข่ไก่แบบหนึ่ง หรือได้จะดีก็จะเป็นไข่เป็ด เราใช้เป็นไข่แบบนี้ สีขาว ไม่เปลือกสีครีมเนาะ อ่า แล้วก็มีน้ำเปล่านะจ๊ะ สำหรับล้างทำความสะอาดไข่ไก่ เสร็จปุ๊บ น้ำหนึ่งลิตร เท่ากับไก่ เอ่อ ไข่ไก่ยี่สิบฟอง เสร็จปุ๊บ อ่า เกลือ ห้าร้อยกรัม เค็มจัดอะ ต้มให้เกลือละลายแล้วพักไว้ให้เย็นเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำความสะอาดไข่ไก่ พอล้างสะอาดแล้ว ให้พักไว้กับพวกกระดาษทิชชู่เนาะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึง โอเค นั่นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปการเอาลงน้ำเกลือดอง โอเคจ้ะ หลังจากน้ำเกลือเย็นเนาะ อาจสิมีการตกตะกอน เพราะว่าเราใส่เกลือแบบเข้มข้นแรง เกลือหลายแรง แต่บ่ต้องซีเรียสจ้ะ ให้ใส่ลงไปเลย คนให้เขาเข้ากันนิดนึง เย็น เพิ่งเย็นแบบว่าออกแบบอุ่นอุ่นก็ได้เด้อจ้ะ แต่อย่าเพิ่งปิดฝา เป็นขั้นตอนเรียบ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ หลังจากนั้นให้เราปิดฝานะจ๊ะ
Ich glaube nicht, dass man die entdecken möchte.
เก็บไว้ประมาณสักสองอาทิตย์จ้ะ หาอุปกรณ์หรือไม้ไผ่เนาะ ไม้เสียบลูกชิ้นกดลงอีกรอบหนึ่ง ให้เขาจมน้ำตลอดจะได้เค็มทั่วกัน โอเคจ้ะ เพราะว่าไข่เค็มก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตามนี้เลยจ้ะ ประมาณสักสองอาทิตย์ขึ้น ก็ถือว่าไข่เค็มเริ่มมีการเค็ม หรือว่ากำลังดีแบบให้มันประมาณสองอาทิตย์กับสามอาทิตย์จะดีที่สุด เพราะว่าไข่เค็มกับไข่ ไข่แดงสิมีรสชาติที่เค็มแล้วก็มัน อันนี้เป็นสูตรที่สำหรับเฮ็ดกินเองประจำที่ว่าใช้ได้คือกัน ง่ายง่ายจ้ะ บ่ต้องมีหลายขั้นตอน พยายามใช้เป็นขวดโหลนะจ๊ะ น้ำเขาถ้ากินไข่เบิดแล้วเอาน้ำเอามาอุ่นอีกรอบหนึ่ง แล้วเอาไข่ลงไปดองอีกรอบหนึ่งก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้ประหยัดไปในตัวพร้อม คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนเพื่อนคนใดที่รับชมอยู่ตอนนี้ อ่า ฝากแชร์เพื่อคนที่เขาต้องการได้ความรู้หรือว่าวิธีขั้นตอนไข่เค็มพร้อมเด้อจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใด สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้แล้วก็เฮ็ดกินประจำ ไข่แดงสิเป็นไข่แบบสีงาม แล้วเวลามันสุกเนาะ ไข่สิงาม แล้วเนื้อไข่นี่สิเค็มได้ที่ อย่าให้เกินประมาณสามอาทิตย์เด้อจ้ะ หลังจากนั้นก็สิเค็มแรง โอเคจ้ะ ว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์กดไลก์ให้พร้อมเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนคนนี้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะ <laughs> นอนหลับฝันดีซุผู้ซุคนจ้ะ สวัสดีจ้ะ